สนับสนุนโดยกรวินคลินิก ศิลปะแห่งความงาม
ถ้าเรื่องฉากอะถ้า feel ของพ่ออะเออมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นกันหรอกประมาณนั้นแหละอืมนะเออของพ่อสวยปะล่ะของพ่อนี่แบบอืม จะบอกจะเมาส์ขอเมาส์พ่อหน่อยสิเออคืออยู่กับพ่อบ่อยอ่ะอยู่อยู่อยู่บ่อยอัดรายการเอยไปบ้านพ่อไปอะไรเงี้ย เออคือเราเป็นแบบพ่อไม่ได้แน่ๆคือ วันนั้นนั่งกินข้าวกันน่ะแล้วก็ถามพ่อเออพ่ออยู่วงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่หรือว่าทำมากี่ปีแล้วเคยได้ไปเที่ยวบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมพ่อไม่เคยได้ออกไปไหนเลยพ่ออยู่กับวงมาทั้งชีวิตเลยตั้งแต่อายุยี่สิบห้า คุณแม่อายุยี่สิบเธอ ชีวิตวัยรุ่นของเขาอยู่กับหมอลำเพื่อพวกเธอหมดเลยอะ แล้ว แล้ว ทุกอย่างที่ทำคือไม่ได้คำนวณเรื่องต้นทุนใดทั้งสิ้นฉันขอแค่ ทำแล้ว ฉันดีกว่าเก่าแค่นั้นเองคือแบบเออนั่นแหละ <laughs> เฉพาะฉากเฉพาะฉากเนี่ยเกือบเหยียบห้านะฮะสี่แสนกว่านะคุณเฉพาะฉากอะเพราะฉะนั้นของพ่อก็ไม่หนีกันเลยครับรถอย่างที่บอกอะรถเก๋งคันหนึ่งเลยอะย่อมๆฉากใช้ฉากที่ประกวดไหมครับมี ใช้กลิ่นอายของเขามาผสมเพราะเออแปลกมากเลยอะเฮียว่าแฟนคลับเฮียเขาน่าจะแบบ ฟังเฮียเพ้อหรืออาจจะมา อยู่ในฝันเฮียหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ฉากบางอันคือแบบเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มาจากไหนเนี่ยทำไมมันใกล้เคียงกันที่อยากทำเลยประมาณนี้ครับก็คือพอเราอยู่ด้วยกัน ผมว่าพอเราอยู่ด้วยกันมวลมวลมวลหรือว่ามันออสโมซิสมันก็จะแบบคิดอะไรไปในมุมแล้วก็เห็นภาพไปในคล้ายๆกันอย่างนั้นนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะฉากฉากเวทีก็ดูเล็บของของวงพ่อผมไปก่อนแล้วกันประมาณนั้นแหละครับตอนนั้นน่ะหมอลำหุยแต่ก่อนน่ะวงแม่เสียงอีสานน่ะจ้างสามแสนสี่แสนเลย สามแสนสี่แสน แล้วก็แบบ ก็ของก็เออแต่ของของแม่ใหญ่จริงเนาะ <laughs> แต่ก็แต่ก็ไม่มีจอเห็นไหมยังไม่ยังยังไม่ได้จอเยอะขนาดนั้นเห็นปะนั่นเนี่ยตอนนี้ค่าจ้างเท่าเดิมเลยลดลงด้วย แต่ในขณะที่ผู้ประกอบการของหมอลำทุกคนน่ะต้องใส่ให้คุณเยอะมากอ่ะ นึกออกยังนึกออกยังเนี่ย นึกออกไหม ทีเนี้ย ทีเนี้ยพอพอ <laughs> พอมัน มันต้องปรับตัวเนาะมันต้องปรับตัวหนึ่งคุณคิดภาพตามผมเนาะเอาศิลปินเป็นหลักก่อนเลยสมัยนี้ศิลปินเขาไม่ได้อยู่กับวงหมอลำแล้วแล้วไปกับไปกับวงอะต้องบังคับอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติแต่นึกภาพตามเนาะ มันมีสิ่งอื่นเหมือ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 นหนุ่มสาวออฟฟิศอะ ถ้าคุณบอกว่าไม่ทำก็ออกไปอุ้ยได้จ้ะเป็นฟรีแลนซ์ได้จ้ะได้จ้ะ work from home จ้ะได้จ้ะไลฟ์สดขายของได้จ้ะ ศิลปินก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ขึ้นลำวงใหญ่ไม่เป็นไรค่ะ ผับฉันก็มีถูกไหมเออดังนั้นดังนั้นเนี่ย ผมผมผมไม่รู้นะว่าพ่อหรือหรือหรือน้องเอ่อหัวหน้าน้อยก็คิดอะไรผมไม่รู้แต่ว่าแน่ๆเลยคือ รอดูก่อนเถอะเพราะว่าแค่ message สั้นๆแค่นั้นเองน้องหรือว่าพ่อก็ยังไม่ได้มาอะไรอยากให้พ่อแกเครียดเลยสงสารแกจริงๆพ่อเป็นคนที่คิดมากกับเรื่องงานมากกลัวเหลือเกินกลัวแฟนๆแบบจะไม่ถูกใจเรื่องผลงานของแกแล้วแกก็เต็มร้อยมากอ่ะให้แกได้ทำงานให้แกได้เอ่อตกผลึกให้เชื่อเถอะคนอย่างดาบสอครับไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบหรอกไม่เอาเปรียบผู้บริโภคหรอกเชื่อผม คนอย่างดาบสอกับแม่อิ๋วอะไม่เอาเปรียบหรอกจากที่ผมไปคุยมานะไม่มีเลยไม่มีโมเมนต์นั้นเลยเชื่อผมเพราะนั้นให้แกได้คิดให้แกได้วิเคราะห์เพราะว่าโอ้โห ชีวิตในที่แกต้องดูแลอยู่ก็หลายร้อยชีวิตอะเนาะอืมคือผมมาเข้าใจเพราะตัวผมเองเนี่ย ดูแลไอ้ที่มีอยู่เนี่ย มันจะพูดว่าไง มัน <laughs> จะพูดว่าไงจริงๆเออเนาะแล้วแล้วคุณถ้าคุณถ้าคุณเอาโมเดลเอาโมเดลเทียบเทียบกันทุกๆวงเนาะเทียบเทียบกันทุกๆวงวงนั้นกับวงนี้แต่ต้องเทียบให้ทุกมิตินะเทียบให้ทุกมิติ มิติอะไรบ้างที่ทำให้หมอลำอยู่ได้รายได้วงนั้นมากี่ทางรายได้วงนี้มากี่ทางแล้วเอามาเทียบนะครับอย่าเทียบว่า ไอ้ไอ้งานสองร้อยห้าสิบคิวงานเนี่ยปีนึงเล่นได้แค่นี้แหละครับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติดฝนแล้ววงนึงเล่นได้แค่นี้เพราะนั้นจะให้ วงเขาอยู่ตรงนี้แค่นี้เพื่อเลี้ยง มันยากมากอ่ะทุกคนเห็นใจเถอะนะคนดูเพจเฮียมากกว่าเพจหลักอีกโอ้โหก็เพจเฮียก็เพจหลักนี่แหละนะโอเค นึกนึกนึกภาพตามเฮียก่อนคือไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้แตะใครเลยเข้าใจเจ้าภาพด้วยเข้าใจทุกอย่างเลยแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยกันให้เขาพูดคุยกันก่อนมันเป็นเรื่องของของของเขาอะเนาะเออเราก็เป็นผู้ชมก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเพราะว่าโอ้โห นึกภาพตามเฮียนะถ้าไม่มีวงประถมให้ดูนี่เฮียไม่รู้จะไปดูอะไร <laughs> นะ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 มันเป็นเสาหลักของหมอลำแล้วจริงๆเนาะวงหลักๆมันหายากแล้วครับเนาะที่จะแบบทำงานออกมามีคุณภาพไปแบบเนี้ยอย่างน้อย ก่อนจะพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เอ่อให้นึกถึงโอ้โหผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแล้วก็ไม่เคยออกไปไหนเลยขนาดชวนพ่อไปเที่ยวนะ ไปไปเฮียไปได้แต่ต้องแบบพาพ่อไปที่แบบมีโชว์ให้ดูด้วย <laughs> นัดกันจะไปเที่ยวจีนประมาณแบบอันนี้ถ้าที่เอ่อหมอลำไปเที่ยวจีนกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปไปได้ไปได้แต่ต้องพาพ่อไปดูโชว์ด้วยแล้วก็พาไปดูวัสดุตายงานอยู่ในหัวตลอดเวลาตายดีกว่า <laughs> ประมาณนี้ครับก็เลยก็เลยก็เลยอยากจะบอกตอบแทนในในฐานะ เอ่อ ที่ได้คุกคีกับท่านเนาะแล้วก็อย่างเงี้ยเออเชื่อเถอะพ่อไม่เอาเปรียบเจ้าภาพหรอกเชื่อผมไม่ต้องกลัวรอให้ท่านเอ่อวางแผนหรือคิดสระตะหรืออะไรตกผลึกมาดีเดี๋ยวนะเฮียหน่อยทำวงหมอต้นทุนสูงแต่ทำไมหมอลำวงใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะจัง แบบไหนล่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะยกเอาเอาเอาตรงๆเลยเนาะเอาตรงๆเลย เอาตรงๆนะมา เฮียเล่าเรื่องศิลปินในสังกัดบริบริษัทวงที่ต้องจ้างเพิ่มหน่อยครับทุกคนจะได้เข้าใจบริบท ที่เขาจะสื่ออ๋อ ผมว่ามันคงไม่ใช่แบบว่ามาคือต้องจ้างเพิ่มมันไม่มันมันไม่น่าจะเป็นบริบทนั้นหรอกครับมันน่าจะเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะ เอาต่ออีกหน่อยนึงแล้วกันผมว่าสิ่งที่พ่อทำเนี่ยมันก็คือการปรับตัวแหละ ทุกคน เอ่อไม่ไม่ใช่พ่อเดียวเนาะทุกๆวงแม้แต่บอสโจหรือใครๆก็ช่างขอเอ่ยชื่อแล้วกันที่ทำอะไรพวกนี้คุณคิดภาพคุณสิศิลปิน ในระหว่าง ตั้งแต่โควิดจบมาเนี่ย คุณคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงของศิลปินไหม เห็นไหมว่าวงไม่สามารถโอบอุ้มหรือจะลังเขาไว้ได้ทุกคนจริงๆเพราะสิ่งยั่วยุหรือสิ่งที่มันจะทำงานได้ง่ายมันมันมีเยอะมากดังนั้น ผมคิดแทนเลยนะผมผมรู้สึกว่าเออพ่อกำลังทำในสิ่งที่มันดีจริงๆอ่ะเพื่อที่จะให้คำว่าประถมมันยังคงอยู่ไปอีกไกลอ่ะเพราะว่ามันจะได้อ่ะสมมติศิลปินเนี่ย ไม่ไหวอาการอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่ามันมีสิ่งยั่วยุอย่างเงี้ยพ่อก็มีรองรับให้อย่างนี้ไงนึกออกไหมหรือลองกันดูก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นอยู่ในเนี้ยเอ่อความกลมเกลียวของประถมมันก็จะยังอยู่มันจะแทนที่แบบถูก สิ่งยั่วยุจากเอ่อ ค่ายนั้นค่ายคือมันไม่ใช่คือมันเป็นสิทธิ์การเลือกของตัวบุคคลแล้วการทำงานอ่ะเราไม่อยากแตะใครจริงๆมันไม่มีใครผิดใครถูกแต่ว่า ถ้าเกิดเราไปห้ามเขาไม่ให้ไปทำอย่างอื่นได้ เราเราก็จะไม่ต้องมีปัญหาอะไรพวกนี้แต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถห้ามศิลปินเราว่าเฮ้ยไม่ได้นะเธอต้องอยู่กับฉันไปจนนี้มันก็ไม่ได้ไง หรือถึงมีสัญญากันก็จริงแต่ความรู้สึกของคนนะครับศิลปินใช้ความรู้สึกทำงานเนาะเขาไม่ได้อยากอยู่อ่ะสมมติเซ็นกันห้าปีแต่เขาไม่ได้อยากอยู่อะครับปีนึงก็นั่นแหละสังกตายขึ้นไปร้องขึ้นไปเล่นขึ้นไปรำเราโอเคจริงๆเหรอ ถูกไหมเรามาแก้ผมว่าทางทางทางพ่อกับทางน้องอาร์มก็น่าจะแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ให้มันแบบเนี่ยให้มันน่าเรียกอะไรนะ ให้มัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นของการเปลี่ยนแปลงของศิลปินหมอลำมากกว่า ถ้าผมมองนะผมมองอย่างนั้นแล้วมันก็ควรจะต้องหาวิธีการอันนี้ไว้ด้วยจริงๆไม่งั้นคุณคิดดูดิ ปีนี้ โอ้โหตัวอย่างนี้เห็นแล้วคุณไม่ต้องคือเขาไม่ได้ผิดนะแยกนะทั้งคนที่ไปอยู่คนที่ย้ายไปอยู่และและ ค่ายเพลงหรืออะไรใดที่ที่มีเขาไปอยู่ไม่มีใครผิดเลยแต่เนี่ยธรรมชาติมันเปลี่ยนมาแบบนี้แล้วอะเราจะไปขวางน้ำหรอ ขวางน้ำได้เหรอมันไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องปรับตัวไงก็เหมือนสมัยก่อนที่หมอลำไม่มีชุดเพชร ก็ปรับมาเป็นชุดเพชรหมอลำไม่มีจอก็ปรับมามีจอเงี้ยครับถ้าเรามองอะไรให้มันแบบ เอ่ออยู่กับความเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็เข้าใจความเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็จะไม่รู้สึก ว่ามันต้อง ถ้าเราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงและเข้าใจความเปลี่ยนแปลงเราก็จะไม่รู้สึกว่าหมอลำมันต้อง ผมอยู่ในวงหมอลำมาจนวันนึงเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเหรอหมอลำมันต้องมันต้องอย่างนี้อย่างเดียวจริงๆเหรออย่างเงี้ยผมคือไม่ใช่เป็นคนผ่าป้องอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แบบ แต่โลกมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆอ่ะคุณเนาะมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องทำใจกับมันจริงๆอ่ะนึกออกไหมเออเข้าใจเนาะผมว่าเข้าใจคือทุกคนเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อทำมาหากินเพื่อเลี้ยงเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงคนที่ตัวเองรักเพราะฉะนั้นในการที่จะตะเกียกตะกายหรือดิ้นรนเพื่อให้มาซึ่งอาชีพที่มันยั่งยืนหรือความมั่นคงทาง ทางใช้ชีวิตอ่ะไม่มีใครผิดนะครับถ้าเกิดไม่ไปเบียดเบียนใครนะครับอืมเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็อยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลง แบบนี้นั่นแหละคือการปรับตัวนะครับ แฟนเพจพ่อดาบมาให้กำลังใจเฮียหน่อยโอ้ยพ่อสวัสดีครับ เออพูดถึงพ่ออีกก็คือพ่อเนี่ย เนี่ยพอเห็นดราม่าเป็นห่วงพ่อเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพ่อแก ถ้าเกิดแกเครียดมากๆครับหรือว่าเอ่อกังวลกับเรื่องงานมากๆอ่ะ ใช้คำว่าอะไรพ่อแกมีพ่อแกมีปัญหาเรื่องเรื่องเอ่อเส้นเส้นสมองครับมันมันเคยอักเสบเนาะเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยพ่อถึงขั้นกับแบบเขาเรียกอะไรนะอมน้ำไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะบางทีเราอย่าไป เราอย่าไปศาสตร์มันเลยเราอย่าไปอย่าอย่าไปทำให้มันเกิดในสิ่งที่เอ่อคนที่เขาแบบทุ่มเทกับงานขนาดนี้แล้วเขาเครียดรอให้ท่านออกมานั่นเถอะผมเชื่อเหลือเกินว่าทางออกของพ่อกับทางของเขาไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบ ผู้จัดแล้วก็ <laughs> พูดไปพูดมาไม่เอาเปรียบคนจ้างแน่นอนเชื่อสิ ถ้าลองก็ลองนับย้อนดูเองก็ได้เนาะที่พ่อทำทำมาผมก็ว่าโอ้โหทั้งชุดทั้งโชว์ทั้งฉากทั้งทุกอย่างโอ้ยเปลี่ยนฉาก สองครั้งในหนึ่งฤดูอย่างเงี้ยฉากฉากหนึ่งสี่แสนนะคุณอืมเพราะฉะนั้นนะ นะลองดูกันประมาณนี้พูดไปพูดมามันจะไปกันใหญ่ละเดี๋ยวผมก็จะโดนดราม่าเอาอย่าดราม่าอะไรกับผมนะผมพูดในฐานะในฐานะทั้งผู้ประกอบการทั้งผมแฟนแฟนคลับนะฮะผมพูดเลยผมใช้ตัวเองเป็นแฟนคลับได้เลยเพราะผมชอบดูหมอลำ เออเพราะฉะนั้นผมเป็นแฟนคลับนะแล้วผมดูทุกวงแล้วผมไปดูเนี่ยเพราะผมชอบนะ <laughs> ผมไม่ได้ไปดูแล้วเอามาก๊อปนะฝากบอกด้วยไปดูเพราะชอบเออ แล้วเอ้ยทำไมวงเกิดขึ้นเยอะจังทำไมวงเกิดขึ้นเยอะจังมันมีหลายปาร์ตี้ครับแต่นึกภาพตามนะจากที่เคยฟังมาไม่ว่าจะเป็นที่ทำแล้วยังอยู่แล้วก็เอ่อทำแล้วเอ่อยังไงอ้าวเล่าเป็นเคสไป แต่ไม่เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวเขามาด่าผม <laughs> ก็จะมีเช่นกรณีเอ่อตัวหลักมีชื่อเสียงแล้วเอ่อมีแฟนคลับแล้วแล้วก็มีเอ่อมีเพื่อน มีแฟนคลับ support พวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่า วงเอ่อเนื่องจากมีมีฐานมาแล้วเนาะ